เรียนวิชานี้ต้องมีระเบียบวินัย ห้ามกระดุกกระดิก ต้องตั้งใจเรียน มือถือก็ห้ามออกมา ขนมก็ห้ามกิน ทิ้งขยะให้ลงถังด้วย ที่สำคัญ แต่งตัวต้องเรียบร้อย
โอ้ทำไมกฏระเบียบเยอะจัง เขาบอกว่าครูคนนี้โหดที่สุดในโรงเรียนเลยไงเหรอใช่
ถ้าครูไม่ถามห้ามตอบ บอกว่าอย่าทำเอามือลง
ไม่ไหวแล้ว
โอ้ ใครตดนี่เฮ้ยเธอหรือเปล่า
ครับครับ
ทำไมไม่บอกครูเลย
ครูห้ามถามนี่ครับ
โอ้ย ไปไปเรียนต่อ
น้องเกดถ้าเรียกกับพี่ห้ามเสียงดังนะเดี๋ยวคุณพี่จะดู
พอดมีขนมไหมแกอยากได้หรือไงก็ครูห้ามเมื่อกี้
อืมกินขนมก่อนนะหิวมากเลย
อืมไม่รู้ครูจะห้ามทำไม
อืมใช่
ก็ก็แค่กินขนมเนี่ย
อืม
ไหนไหนเอามาลองกินไหมเอาพี่จะกินของผมอืมเอาลองนะ
อะไรเนี่ย
มาร์คขอกินด้วยหน่อยสิ
อยากได้ก็ไปซื้อเองสิ
มานะ
หมดพอดีเลยว่ะเสียใจด้วย
แค่นี้ก็ไม่ได้ ข้ามีของดีอย่ามาขอแบ่งกันเลยกัน
อะไรเหรอพอดอะไรเหรอ
โอ้โห เติมเกม Free Fire เรียบร้อย
ระวังครูด่านะพอด
ก็อยากให้ครูรู้สิ มามาเล่นกันเล่นกันเปิดเลยเปิดเลยเปิดเลย โอ้โห
เอาหมดเวลาพักแล้วเข้าห้องได้
แต่ว่ายังกินไม่หมดเลยนะครู
กินไม่หมดก็ไปทิ้งเลย หรือไม่ก็รีบกินให้หมดสิ เอาไปทิ้งถังขยะด้วยนะ
ครับครับ
ไปเข้าห้องเร็ว เฮ้ยพักนานกินแต่ขนมเหรอพวกนี้
เฮ้ยครูมาครูมาครูมา
ทำอะไรกันสองคนนี้น่ะรับรับล่อล่อเนี่ยฮะ
นั่งเล่นครับ
ไอ้หมดเวลาพักแล้ว
ครับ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 
นั่งเล่นนานแล้วนั่งทำอะไรหน้าตา น่าสงสัยสองคนนี้
กินขนมเสร็จแล้วต้องทิ้งลงถังครูบอก เข้าไหมโอ้ไม่เข้า
โยนแค่นี้ก็ไม่ได้เข้าดูค่ะดูค่ะ เอาอยู่นี่อยู่นี่อยู่นี่ โอ้ย บูบูเก่งยังอ่ะ
ข้าเก่งอยู่แล้วตาข้าบ้าง
โอ้ไม่เอาอ่ะ
ตาข้าบ้างตา
เอามาจากการลูก โยนได้นิดเดียวเอง
โอ้โห บอกทิ้งขยะให้ลงถังสภาพเป็นอย่างนี้เหรอเนี่ย ครูบอกว่าให้กินขนมแล้วทิ้งให้ลงถัง ฝีมือใครทิ้งไม่เป็นที่บอกครูมาอยู่นี่ อืมไม่มีใครยอมรับใช่ไหม ได้งั้นโดนลงโทษทั้งห้องไปเลย
ครูขาหนูเห็นพวกผู้ชายนี่แหละเป็นคนกินค่ะ
ฮะ ไม่ต้องมาปฏิเสธเลยรับผิดชอบกันทุกคนไปเลยนะ
เก้นี่แหละเก้นั่นแหละใช่
มามามาไม่ต้องเถียงกันเร็วๆ ชอบดื้อดีนะบอกให้ทิ้งไม่ทิ้ง ไปสิบรอบเลย นี่ก็คนหนึ่ง ทิ้งให้ตรงถังขยะเข้าใจไหม นี่บอกไม่ให้ทิ้งก็ยังทิ้งกันอีกสิบรอบเลยนะวันนี้นะการรอบห้องไปเลย
บอกให้ทิ้งก็ไม่ทิ้ง ขนาดทิ้งลงถังก็ยังโดนอีก ต่อไปจะไม่ทำอีกแล้ว ไม่มีทุกคน
เมื่อไหร่จะถึงรอบที่สิบเนี่ย
โอ้ทิ้งขยะแค่นี้ต้องลงโทษกันขนาดนี้เลยเหรอเนี่ย ใช่เก็บของหมดแล้ว ใช่เก็บของหมดเลยเนี่ย เก็บ อ้าวแล้วพอดกับโฟกัสไปไหนล่ะ นู่นไงเล่นยิงปืนกันอยู่นู่นไง โอ้แล้วครูก็ยึดล็อก อืมใช่
พร้อมหรือยังวะ พร้อมแล้ว พร้อมแล้วข้าเอาเลยนะ มาดิวะใครกลัว ไปไป มาเดี๋ยวข้าเอาจริง
หยุดหยุด ใครบอกให้เอาของเล่นมาโรงเรียน เอาไหมครูยึดเดี๋ยวนี้ ห้ามเอามาอีกเข้าใจไหมไม่งั้นครูจะยึดให้หมด
ครูครับคืนผมเถอะคืนผมเถอะผมไม่มีอะไรจะเล่นแล้วคืนผมเถอะคืนผมเถอะ โอ้เล่นอะไรก็ไม่ได้
กินขนมก็ไม่ได้ เล่นของเล่นก็ไม่ได้ ทิ้งขยะก็ไม่ได้
โอ้คุณครูใจร้ายคุณครูใจร้ายคุณครูใจร้าย
เอาละครับให้นักเรียนจดคำศัพท์บนหน้าจอให้ครบทุกคำนะแล้วรีบนำมาส่งครู ทำให้เรียบร้อย ห้ามแอบเล่นแอบอะไรตั้งใจทำเข้าใจไหมครับ ดูบนหน้าจอนั่นจดตาม อย่าจดมั่ว เอาตั้งใจจดให้เรียบร้อย จดให้สวยๆเลยนะ อืมเด็กพวกนี้
เฮ้ยเฮ้ยครูเพ้อเลยเล่น Free Fire เปล่า นี่เราเอาโทรศัพท์มา อย่าว่าตัวเองเอามา เราก็เอามา ดูดูไอโฟนเลยนะเว้ย สร้างห้องเลยสร้างห้องเลยมามามาเอาเอา
อ้าวพอสเอาโทรศัพท์มาด้วยเหรอ แล้วก็มาเหมือนกัน เดี๋ยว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 รอ rank Grandmaster ก่อน
พอดีครบตีเลยเข้ามามาเข้ามาเลยเข้ามาเลย
เฮ้ยทำอะไรกันน่ะ เดี๋ยวจะฟ้องครูนะ ไม่เงียบหรอกทำไมให้หนูเล่นด้วย
มามามาเล่นด้วยกัน
แดง แดง
แดง เอาเลยแดงเต็มหัว
ยิงมันอืมเช็ดข้าให้พวกแก
มาดิพี่ อืมเอาดี
มา
แตกหัวแตก
โอ้ย บอกให้ทำงานยังมาเล่นเกมอีก นี่ ยิงหัวเลยยิงหัวเลย เออ
เย้ ชนะแล้ว
ชนะแล้วก็เอามา
ผมไม่ได้ครับผมไม่ได้ครับผมไม่
เออไม่ต้องเล่นหรอกกูจะยึดไปสามเดือน คนอื่นก็เอามาเลย เอามาเธอเลย
ผมไม่ได้เอามาครับ
อย่ามาลีลาครูเห็นแล้วเอามาเดี๋ยวนี้ เร็วๆเธอล่ะ ถ้าไม่งั้นครูจะให้ผู้ปกครองมารับเอง บอกว่าไม่เอามาไม่เอามาเด็กพวกนี้มือถือเนี่ยเฮ้ย
ครับของน้องด้วยครับ
เอาน้อง
อ้าว
ครับ
หนูก็มีเหรอ อืมครูบอกไม่เอามา ไม่ต้องเอาเลยนะทุกคนนี้ไม่ต้องมาเอาคืนเลยครูยึดแล้ว
ข้าวหอม
สีเหลืองด้วยแดงกว่าอีก ของข้าคุณลี่นะ เอฟวัน
อุ้ย เฮ้ยครูมา
เสียงเหมือนใครเล่นของเล่นในเมื่อกี้นี่ ฮะมีใครเล่นหรือเปล่าเนี่ย ไม่มีเหรอ เด็กชายพี่ เอาของเล่นมาไหมนี่
ไม่ได้เอามาครับ
เอามาให้ครูเดี๋ยวนี้ครูเห็นอยู่นี่ อืมชอบเล่นจริงๆเลย อืมบอกให้ ตั้งใจเรียนเด็กชายภูมิ
ครับ
เอาของเล่นมาไหม
ไม่ครับ
เอามาเดี๋ยวนี้ครูเห็นอยู่นี่ฮะ ยังจะบอกว่าไม่ได้เอามาอีก ชอบจริงๆเลยของเล่น โฟกัส
ครับ
อะไรนี่ของเล่นใช่ไหม
มันเป็นพัดลมครับ
โอ้ครูไม่เชื่อหรอกมันทำยังไงเนี่ยฮะ
มันหมุนครับแล้วมันจะเย็นครูลองไหมครับ
เอามาลองสิ
เอาพดมาช่วยกันเร็ว
อืมอ่ะพอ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 โอ้ครูเชื่อแล้ว เยี่ยมมากเลยพัดลมเธอเนี่ย
ครับขอบคุณครับ
หัวครูเลย ห้ามเอาไปของเล่นมาเล่นมึงนะอันนี้เล่นได้โอเค
อืมครูตรวจแต่ของเล่นครูไม่รู้ซะแล้วว่าเรามีขนม
เฮ้ยระวังครูด่านะ
ครูไม่รู้หรอกกินเปล่า
ไม่ไม่กินเลย
อร่อยไหมกาย
เฮ้ยงู งู
ฮะฮะงู งู ระวังระวัง ระวัง เข้าไปเข้าไปเข้าไป ระวังงูนะไปไปไป
เฮ้ยพวกเธอลงไปเดี๋ยวครูจัดการมันเองเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย เฮ้ย เฮ้ยเฮ้ย อ้าว
ก่อนเดี๋ยวก่อนครูโดนงูกัดนี่นะครับครู
ฮะ บอกเมียกับลูกกูด้วยนะกูคงไม่รอดแล้ว
เอ้างูไม่ใช่งูกัดนะเนี่ยนี่มันปากกาชัดๆครับโอ้
ฮะ ปากกาเหรอ เอาไม่ใช่งูเหรอ
ไม่ใช่ ไปเลย
รอครูก่อน โอ้ เอาเป็นไรมาข้าวหอม
โทรศัพท์หนูหายค่ะ
โทรศัพท์หาย
ค่ะ
แล้วหายไปไว้ไหนอะ
พี่พียืมค่ะ
เด็กชายพีเอาโทรศัพท์เขาไปไว้ไหนอะ
ผมจำไม่ได้ครับผมวางไว้ไหนไม่รู้ครับ
โอ้โห ครูบอกแล้วนี่เห็นไหมไม่อยากให้เอามาเนี่ย แล้วไงซื้อมากี่เท่าไหร่เนี่ย
สองหมื่นค่ะ
ฮะสองหมื่นเอาเงินมาให้ครูเลยครูจะซื้อให้เขาใหม่
อืมไม่มีเงินครับ
สองหมื่น ไม่มีแล้วไปยืมของเขาทำไมโอ้ย ครูบอกแล้วไงเห็นไหมว่าอย่าเอามามือถือน่ะมันหายมามันยากอย่างนี้แหละหยุดร้องได้แล้วไปเอาเงินมากับเอาผู้ปกครองมาเลยนะ ไม่งั้นครูจะให้ซื้อเขาให้ให้เขาใหม่สองหมื่นเลยเธอน่ะ ไป กลับบ้านไปบอกผู้ปกครองเลยเธอเหมือนกันข้าวหอมไปที่หลังไม่ต้องเอามา อืม ชอบออกมากันนักมือถือเนี่ย
ไปไป
เห็นอะไรกันมาอีกแล้วพวกนี้เนี่ยฮะ
บอสครับทำปืนหัวพังดูครับกดไม่ได้เลยครับ
เธอทำพังเหรอ
ไม่ใช่ครับ
แล้วเนี่ยอะไรเนี่ย
นายพจน์ก็ทำพังครับ
เธอทำพังของเขาใช่ไหม
ไม่ได้ทำครับ
ไม่ทำอะไรมันพังหมดแล้วเนี่ย
ก็ผมไม่ได้ทำ
ครูบอกแล้ววันหลังห้ามเอาของเล่นมา ถ้าเอามามันก็เป็นอย่างนี้แหละเข้าใจไหม
โอเคครับ
เอามาเลยไม่ต้องเล่นเลย ชอบเล่นของกันแล้วพังของกันพังเนี่ยไป
ขอบคุณครับครับ
วันหลังห้ามเอาอีก
อู้ก็แกคนเดียวเลย
ก็เกเลยพอสเออใช่เขาเล่นของแกวะ
ทำพังอ่ะ
ทีหลังไม่เอามาหรอก
รู้ เออรู้เงี้ยไม่เอามาเล่นคนเดียวสนุกกว่า
ทีนี้คงจะเข้าใจแล้วนะครับว่าทำไมครูถึงห้ามหลายๆอย่างเข้าใจไหม
เข้าใจครับ
จะปฏิบัติตามไหม
จะปฏิบัติตามครับ
อ่าดีแล้ว เมื่อเราปฏิบัติตามกฎที่ดีวันนี้ครูมีข่าวดีมาด้วยนะครับมือถือข้าวหอมครูเจอแล้ว อืมเออเกือบได้เสียสองหมื่นแล้วนะ ต่อไปต้องปฏิบัติตามกฏระเบียบของโรงเรียนเข้าใจไหม
เข้าใจครับ
มีกฏระเบียบดีไหม
ดีครับ
อ่านะครับเพราะฉะนั้นถ้าเข้าใจแล้วก็ปฏิบัติตามด้วยนะครับเอากลับบ้านได้
ขอบคุณครับคุณครู